ระวังหน่อย น้องเทพธิดาครับน้อง ลาวนะครับ เอาเลยครับ ไปครับ เลดี้คู่แรกปล่อยออกไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับน้องส้มสไลด์ออนนำออกไปก่อนนะครับ ส้มสไลด์ออนนะครับ อยู่นู่นนะทางจันทบุรีตราดนู่นครับสำหรับน้องส้ม L สไลด์ออนนะครับท้ายว่างค่ะท้ายว่างค่ะใครจะกลับทางภาคตะวันออกท้ายว่างค่ะ อะไรครับน้องส้มสไลด์ออนครับหรือในนามของ เขาเรียกอะไร ทีมของเขาชื่อทีมบูรพาออฟโรดโดดหรือเปล่าไม่โดดจ้าน้องส้มบอกไม่โดดจ้าไปเรื่อยๆจ้าเฮ้เบาส้มเอ้ยเบาเบาส้มเอ้ยเบาโอ้โห ว่าแล้วถ้ามึงไม่เบาอะไรริบบิ้นกินกระจายนะครับริบบิ้นขาดตามเกมครับบวก30นะครับรถนอกกับพื้นบวก30ว่ายังไงจ้าเทพธิดาเทพธิดาสาวสวยจากสป.ลาวนะครับขับมานี่ในรถ อีซูซูครับ นะในรถอีซูซูนะครับเข้ามาแล้วนะครับขอบคุณนะครับโอ้โหเปิดสตาร์ทมานี่63คนแล้วนะขอบคุณมากๆโอ้68คนตาไม่ค่อยดีอยู่แล้วตอนนี้นะ73นะครับขอบคุณด้วยนะในรุ่นของ lady โอ้โหกองเชียร์ lady นี่เยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะ กองเชียร์นี่กดติดตามกันรอกันน่าดูนะครับในจอของท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเกาะติดกันขึ้นมาเหมือนกันครับในรุ่น lady ครับ เฮ้ยบอกไม่ไปเร็วไม่ไปเร็วไอ้ส้มไอ้ส้มโอ้โหธง ADM โบกสะบัดอยู่ด้านท้ายรถนะครับน้องส้มสไลด์ออนนะครับ โอ้โห ADM ครับโบกสะบัดแล้วนะครับเปิดท้ายตรงนี้ว่ายังไงส้มเอ้ย นะครับ target time ให้ไว้5นาทีเหมือนกัน target time ให้ไว้5นาทีเหมือนกันจะไหวหรือเปล่าครับน้องส้มถอยหลังเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังแต่ทำอย่างนี้เทพธิดามาแล้วว่า
สปปลาวก็ไม่ยอมพี่เจี๊ยบสปปลาวก็ไม่ยอมขี่ไปจุดๆขี่ไปจุดๆ ไปแล้วไปแล้วสปปลาวก็ไม่ยอมพี่เจี๊ยบ
เอา
ไป
แล้วน้องส้มครับบูรพาออฟโรดน้องส้มนี่เมื่อกี้กระโดด
ชะงักนิดนึง
จะงักนิดนึงจะงักนิดนึง
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว
น้องส้มครับน้องส้มสไลด์ออนน้องส้มสไลด์ออนนี่ไปแล้วขึ้น
โอ้โห โอ้โห เป็นสปปลาว
อีซูซูสป.ลาวครับ
อีซูไม่กล้าโดดนะครับอีซูค่อยๆหยอดนะครับโอ้โห
ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดเพราะบอกว่ารถคันนี้ขับมาจากเวียงจันทน์นะเนี่ยขับมาจากเวียงจันทน์นะเนี่ย
เดี๋ยวต้องขับกลับด้วย
ขับกลับด้วยนะครับแต่ว่ากองเชียร์บอกให้ไปให้ไปบอกว่าอยากจะไปเร็วเหมือนกันครับ
โอ้
นี่ในรุ่นของ lady หรือสุภาพสตรีนะครับเข้าทำการแข่งขันนะครับในรุ่นนี้ โอ้โหส้มสไลด์ออนนี่มันช็อตช็อตแล้วถ้าสังเกตนะรถของส้มสไลด์ออนนี่
ท่อนี่ท่อนี่ตันออกโอ้โห
หอย น้องโอ้ยหอยน้องส้มใหญ่มาก
หอยใหญ่ใช่ไหมโอ้โหหอยแบบชูนอกกระปากกระโปรงเลย
หอยใหญ่มาก โอ้โห น้อง
ชูนอกกระโปรงเลย
ส้มไม่อายด้วยครับเป็นหญิงใจกล้าด้วย
เออ เออชูนอกกระโปรงเออ
ชอบโชว์ครับโชว์หอยครับหอยใหญ่มาก
โอ้โห
หอยขึ้นมาบนฝากระโปรงครับ
มาแล้วครับเข้าโค้งสุดท้ายมาแล้วครับ
นี่ นะครับนี่ฮะเห็นหอยของน้องส้มไหมฮะ
นี่
นี่
โอ้โห
นี่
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 เอา
ดูหอยน้องส้มนี่หอยน้องส้มใหญ่มาก เฮ้ยกระจกหลุด
กระจกหน้าหลุด
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับรถอย่าไปยุ่งกับรถ อะไรพังแล้วอะไรพังแล้ว